มาละ
สวัสดีครับพี่น้อง เราจะพามาทำเหยื่อครับเหยื่อสูตรเด็ดดักกุ้งครับผม นี่ครับอุปกรณ์ของเรา วัตถุดิบครับไม่ใช่อุปกรณ์ เห็นไหมครับตากล้องเห็นไหมนะ
เห็น
ตรงหานปลาดุกนะครับผม แช่ด้วยน้ำกะปิละลายน้ำครับ อันนี้เป็นน้ำขัวครับผม น้ำขัว ของอาหารปลาดุกแช่ด้วยกะปิละลายน้ำครับผม อันนี้เป็นน้ำปลาครับ ตัวเด็ดเลยครับนี่ ใส่ลงไปครับ ใส่ทั้งตอนทั้งน้ำมันยิ่งดีครับผม จากสองตะบักทัพพี นี่เลยครับ สูตรเข้มข้นครับ มัดถุงไว้คืนครับพี่น้องแล้วแมงวันมันจะลง ผมเสร็จแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ <coughs> ขยำขยำคลุกเคล้าให้เข้ากัน ตรงหานปลาดุกแช่น้ำกะปิมันก็จะ บีได้นะครับผม นี่ครับ ปลาที่เป็นตอนๆก็ ฉีกๆครับ ถ้าได้ปลาหอมๆยิ่งดีครับพี่น้อง คลุกเคล้าให้เข้ากันไปเรื่อยๆครับ ครับพี่น้องเมื่อคลุกเคล้าเข้ากันแล้วมันก็ น่าจะออกมาประมาณนี้เลยครับผม นี่กลางครับเอาออกครับ ปักมือ จากปลานิ่นครับ ปลาตลาดนะครับวันนี้ ใส่น้ำปลาตลาด <coughs> นี่ครับ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ แล้วแต่คนจะชอบเหนียวชอบเหลว ชอบแข็งนะครับ ตามสะดวกครับผม แต่ผมก็จะประมาณนี้เลยครับ ก็ปั้นเป็นก้อนได้นะครับ นี่ครับ ได้แล้วครับหนึ่งก้อน 10 หลังครับ ผมก็จะกะประมาณนี้พอดีเลยครับของผม ผมดัก 10 หลัง ก็จะปั้นก้อนประมาณนี้เลยครับ แล้วผมจะห่อให้ดูครับ เป็นอีกหนึ่งขั้นตอนสำคัญครับผม เพื่อไม่ให้เหยื่อลอยน้ำครับ ใส่แยง ก้อนหินครับพี่น้อง ยัดเข้าไปครับ นี่เลยครับ แล้วก็ห่อครับ ใส่ยางมัดครับผม นี่นะครับ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้เลยครับผม ที่ใส่หินไว้ตรงกลางเพราะว่า เวลาเราไปใส่เหยื่อมันจะได้ไม่ลอยนะครับ มันจะจม เราไปเกาะไว้กับไอ้คันเหล็กกระมุงนะครับ เหยื่อมันก็จะห้อยอยู่อย่างนี้นะครับ ถ้าเราไม่ใส่หินมันก็จะลอยไปติดอยู่กับไอ้ข้างบนมุงครับ กุ้งมันจะเข้า มันก็จะว่ายกินอยู่ข้างบน แต่ว่าถ้าเราใส่หินถ่วง มันก็จะห้อยจมอยู่ในมุงครับ ไอ้กุ้งมันก็จะเข้าไปกินข้างในครับผม โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นขั้นตอนการทำเหยื่อนะครับ เดี๋ยวผมจะไปดักเราก็มารอดูผลงานครับผม จะเป็น EP ต่อไปนะครับ EP นี้ทำเหยื่ออย่างเดียวครับผม โอเคครับผม ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับผม กับช่องลังลานายก Channel เหยื่อสูตรเด็ดครับผม หัวอาหารปลาดุกแช่น้ำกะปิครับ แล้วก็ลำอ่อนครับ ใส่น้ำปลาครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับผม หน้าตากินสีสันก็จะออกมาดูดีเลยครับผม รับประกันครับ ถ้ามีหมายมีกุ้งเยอะๆนี่ไม่พลาดครับผม ความจริงแต่หัวอาหารปลาดุกเฉยๆก็ได้ครับ แต่ว่าผมว่ามันเข้าไม่ดีเท่าผสมสูตรนี้ครับ โอเคครับผม ฝากพี่น้องไว้ด้วยครับผม แล้วคลิปนี้ก็ลาก่อนครับผม สวัสดีครับ